วันนี้เรามาแก้ปัญหาโลกแตกกันนะครับ ด้วย สีกันระเหิด หรือบางคนอาจจะเรียกว่า migration ศัพท์บางคนอาจจะเรียกว่า bead นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าร่ม หรือ จะเรียกผ้า สองหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นการพิมพ์ผ่านระบบ sublimation มา สีจะระเหิดขึ้น เราจะต้องเอางานตัวนี้มาสกรีน อีกครั้งหนึ่ง ลองดูที่ สีขาวนะครับ สีขาวตรงนี้ เป็นการเทสด้วยหมึกไนล่อน พิมพ์ห้ารอบ ก็ยังขึ้นนะฮะ สีด้านล่างก็ยังขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นการเทสด้วย สี ยาง สกรีนผ้าร่มนะครับ ก็ยังขึ้น นะครับ นี่ก็สียางสกรีนผ้าร่ม ตรงนี้พิมพ์ไปกี่รอบพี่ยง
อ่าอันนี้สองรอบ
นะสองรอบ สีขาวห้ารอบใช่ไหม
เออสีสีขาวสองรอบ
ขาวสี
เหลืองเหลืองรอบนึง
อ๋อครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาลองแก้ปัญหาด้วยสูตร หมึกน้ำมันดูนะครับ เป็นหมึกเชื้อ ไนล่อน เราจะ ผสมด้วย ผงแก๊สบีด หรือจะเรียกกันว่า รีเฟล็คทีฟ นะครับ เป็นผง ละเอียดละเอียดนะเพื่อป้องกัน การระเหิด ดูดีว่าจะใช้ได้ไหม ครับ เดี๋ยวสักครู่เราไปทดลองกันดูว่าว่าเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาลองดูการแก้ปัญหา สีระเหิดหรือว่าสี migration กันนะครับ ซึ่ง ผ้าตัวนี้เป็นผ้า sublimation มา ก็ค่อนข้างที่จะสีระเหิด เดี๋ยวเรามาลองเทคนิคกันดูนะครับ ตัวนี้ เราจะใช้เบสใสของเชื้อไนล่อนนะครับ ผสมกับแก๊สบีดเป็นผง รีเฟล็คทีฟ ครับ สอง สองลายพอสองสองที่โอเคนะฮะ เราพิมพ์รองพื้นไปก่อนหนึ่งครั้ง ครับ ครับพิมพ์ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองสีขาวกันดูว่า จะช่วยได้ไหม จะป้องกันระเหิดได้ไหม ปัญหาโลกแตกที่เกิดขึ้นกับ วงการผ้าร่มเนี่ยนะครับก็คือสีระเหิด เป็นเยอะมาก ตัวนี้เป็น เบสใสของ ของพี่โจ้เหมือนเดิมครับยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ ซี เอ็น ไอ นะครับแล้วก็ ผสมด้วยผง Reflextive นะฮะผง Reflextive ที่อยู่ในนี้ ผสมไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะบล็อกกันระเหิดเดี๋ยวผมจะมีคลิป แสดงลักษณะการทำงานให้ดูนะครับว่าถ้าเรา ใช้ผง Reflextive ใส่ไปแล้วจะป้องกันการระเหิดได้อย่างไร เดี๋ยวต่อไปเราจะพิมพ์สีขาวนะครับ
ผสมไม่มีอะไร
สีขาว
มีน้ำมัน
ตอนนี้เราพิมพ์หมึก Reflextive ลงไปแล้วนะครับพิมพ์เบส ผสมผง Reflextive ไปแล้วนะครับถ้าใช้ไฟส่องก็ จะประมาณนี้นะครับ จะมองเห็น จะมองเห็นว่ามันสะท้อนขึ้นมา ครับเดี๋ยวเราลองสีขาวดูเอาได้เลย แล้วอีกอันหนึ่งพิมพ์สีขาวล้วนๆเลยอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ไม่ได้ลองนะครับไม่ได้ลองแล้วพอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวรอดูผลกันว่าจะเป็นอย่างไร ชิ้นนี้ชิ้นที่หนึ่งนี้ชิ้นแรกก็คือ เอ่อเราลอง เราพิมพ์ด้วยเบสผสม Reflextive สองรอบ ตัวนี้เบสผสมด้วย Reflextive หนึ่งรอบ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลอง Reflextive นะครับไม่ได้ลองนะฮะ ผลชัดเจนก็คือลายเริ่มขึ้นมาแล้ว สีขาวเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็ยิ่งนิ่งเดี๋ยวรอดูสักครู่ว่าจะขึ้นไหม จะรายงานผลให้ทราบครับ เราทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาดูนะครับตัวนี้ ลงเบสผสมผง Reflextive สองรอบสีขาวสองรอบนะครับ ก็จะเห็นว่า เคลียร์แบบชัดเจน ก็คือสีไม่ระเหิดขึ้น นะครับ ตัวนี้ เราลองพื้นเป็นหนึ่งรอบ แล้วก็สีขาวหนึ่งรอบ จะขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวล้วนๆโดยไม่รองพื้น กันระเหิดก่อน จะเห็นชัดเจนว่าขึ้นมาตัวนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ มีสองช้อยให้เราเลือกนะครับว่า เราจะลงเบส สองรอบแล้วขาวสองรอบ หรือ อย่างละหนึ่งรอบ นะครับมีวิธีแก้ก็คือ เราจะ ทำงานให้เซฟเวลาลงนะครับ ซึ่งต้นทุนก็ไม่ได้ต่างกันเราพิมพ์หนึ่งรอบกับสองรอบแต่เรื่องเรื่องของเวลาเรื่องของค่าแรงก็จะสูงขึ้น ตอนนี้ เรามีทางเลือก เราจะปรับ เบสซึ่ง ผสมผง รีเฟล็คทีฟ ไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พิมพ์รอบเดียวแล้วก็สีขาวหนึ่งรอบก็น่าจะจบละ นะครับ เราคงไม่ต้องไปเสียเวลาขนาดที่จะต้องมาพิมพ์เบสสองรอบ แล้วก็ขาวสองรอบนะครับ แต่แนะนำว่า ถ้างานตัวไหน ต้องการที่จะโชว์สีขาวหรือว่า ระเหิดมากๆเราก็ ลองเบสสองรอบแล้วก็ขาวซะสองรอบ ครับจะช่วยได้ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนชัวร์ๆครับ ถ้าสนใจเรื่อง วัตถุดิบเคมีนะครับ เหมือนเดิมครับพี่โจ้ ติดต่อตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ นะฮะเป็น ตัวเบสของ ซี เอ็น ไอ นะครับ แล้วพร้อมด้วยผง Reflextive ส่วนราคาก็สอบถามพี่โจ้เอานะครับว่า ราคาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักสองชั่วโมงแล้วก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าผลมันเป็นอย่างไร